ช็อก เสนาโค้ก อดีตดาราดัง ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ประกาศขายบ้านใช้หนี้ คนแห่ให้กำลังใจ ถือเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนช็อกไปเลยทีเดียว สำหรับกรณีข่าวการป่วยของเสนาโค้ก สมชาย เปรมประภาพงษ์ อดีตดาราพิธีกรชื่อดัง หนึ่งในพิธีกรรายการยุทธการขยับเหงือกที่โด่งดังในยุค เก้าสิบ หลังมีข่าวว่าป่วยหนักเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายโดยข่าวยังระบุว่าเสนาโค้กนั้นนอกจากจะป่วยหนักแล้วยังต้องเจอกับพิษเศรษฐกิจช่วงโควิดทำให้ต้องประกาศขายบ้านที่ยังผ่อนไม่หมดเพื่อนำเงินมาใช้หนี้ธนาคารและรักษาตัวอีกด้วย ภายหลังจากที่มีข่าวออกมาก็มีแฟนๆและเพื่อนพ้องเข้าไปให้กำลังใจเจ้าตัวผ่านทาง เฟซบุ๊ก กันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เสนาโค้กโด่งดังจากรายการยุทธการขยับเหงือกที่ได้รับการนิยมเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนทำให้หลายคนรู้จักคำว่าเสนาซึ่งในรายการก็มีพิธีกรดังๆที่สร้างชื่อจากรายการนี้อีกเพียบ อาทิ เสนาเปิ้ล เสนาหอย เสนาลิง เสนาติ๊ก เสนาเพชร เสนาโนต และยังมีหนุ่มแหม่มสุริวิภาที่รับบทเป็นเลขาในรายการนี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ